สวัสดีครับวันนี้พบกับ Newyear Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map เก้าสิบเก้า Night in the Forest นะครับ เอ้ยไม่ใช่ฟอยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเรามาให้เพื่อนตกปลาตัดไม้ให้นะครับ เราจะอยู่แบบสบายๆนะครับ เราจะไปไหนคือเราจะสบายกันหมดนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองเล่นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สองนะครับ แบบไม่ตายเลย วันนี้ก็มีเพื่อนเข้ามาเล่นอีกสี่คนนะครับรวมถึงผมกลายเป็นห้าด้วยนะครับ ใครอยากจะเล่นก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวพี่จะ add ดูและพี่จะ เล่นด้วยนะครับ โอเคนะครับ ภารกิจสองวันของเราวันนี้นะครับ ก็คือช่วยเด็กให้ถึงสองคนนะครับ หรือไม่ก็สามนะครับ วันนี้เราเจอแคมป์ของเด็กแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาหาขวานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำอะไรอย่างอื่นอีกเยอะมากมายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำอะไรอย่างอื่นอีกเยอะมากมาย งั้นผมก็จะมาเล่นต่อนะครับ อืมเกมนี้ก็แบบประมาณนี้นะครับ ผมก็ชอบเล่นนะครับ เป็นแนวแบบ ชีวิตชีวิตผมอะ โอเคนะครับ แนวแนวผมตอนแรกๆนะครับ ผมก็จะเนี่ยตัดไม้มาใส่สามอันนะครับ เพื่อครับตัวครับอะไรต่างๆนี่แหละ ผมก็แบบเป็นแนวแบบที่แบบเล่นให้ถึงแบบยี่สิบเอ็ดวันนะ วันนี้เราจะเล่นให้ถึงยี่สิบเอ็ดวัน เพราะว่าเราไม่มีเวลามากนะครับ เดี๋ยวเราจะฆ่ากระต่ายอีกนะครับ เพื่อเอาแบบหากระต่ายมานะครับทุกคน อืมงานแนวผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตกปลาต่อนะครับ โอเคนะครับ สบายสบายนะครับ เราก็จะตกปลาต่อนะครับ สบายสบาย โอเค มา เดี๋ยวเราก็จะมาตกปลาต่อนะครับ นี่นะ เป็ดนะครับ เพื่อนเอาไปสองคนนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะจะมาตกปลานะครับ รอตรงนี้นะครับ โอเค มามามาตกปลากัน นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ปลามาแล้วตัวนึง ปึ๊บ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ได้ตัวที่สองนะครับ มาต่อนะครับ ตกปลาไปเรื่อยๆนะครับ ภารกิจผมก็ตกปลาไปเรื่อยๆแหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาเด็กต่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดกล่องก่อนที่มันจะอันนี้นะครับก่อนที่จะสายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกต้นไม้กันก่อนนะครับ อ่ะเนื้อของเรานะครับ แล้วก็จะกินไปก่อนนะครับ อันไหนที่กินได้แล้วก็หยิบกินไปหมดแหละ เราเคยเล่นมานานแล้วนะ แล้วเพื่อนก็แบบคือ ทำมันแผลเอาไหมเพื่อน หิว หิวเลือดตัวเอง เอาหมาป่าตายไปไหนอะ เดี๋ยวเราจะหิ้วมันกลับไปที่แคมป์เรานะครับทุกคน มามา ไหนๆก็มาแล้วหิ้วมันกลับไปที่แคมป์เลยดีกว่า ฮะ อืบอิอัปปูอัปตะพูด นี่อัปตะพูด โอ้เพื่อนโดนกวางไล่ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟฉายที่เราได้มาจากการซื้อ ไอเทมมานะครับ มา มาดิ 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 อี อี อีกวายอีกวายอีกวาย อีกวาง มาดิ มาดิ มา มาครับ นี่นะครับ เราไม่ต้องตัดไม้นะครับ บอกเพื่อนนะครับ ชีวิตนี้ก็คือไม่ต้องตัดไม้ครับ ก็คือเล่นอย่างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ เด็กคนที่สอง เราว่าเราจะ ช่วยเด็กคนที่สองนะครับ แล้วก็จะกดจบคลิปเลยเนี่ย โอเค เราพร้อมแล้ว ไปเลยแบบไม่ต้องมีอะไร ผมขอไปเลยแบบไม่ต้องมีอะไร ผมเหมือนจะเห็นฐานเด็กคนที่สองแล้วนะ เราเจอแฮร์รี่ด้วย เราก็จะไปใกล้ๆบ้านแฮร์รี่หรือเปล่า เราเห็นฐานของเด็กคนที่สองอาจจะอยู่ตรงนี้ วิ่งไป วิ่งไปตรงนี้ เหนาชุงเหนาชุงน้อยจอ เดี๋ยวนะ เก็บเหรียญก่อน โอเค เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราว่าเรา ขึ้นไปดูประวัติบนนั้นดีกว่าบนหอคอยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูประวัติ แต่ว่า เราว่าจะตกปลาก่อนนะ ใช้เวลาตกปลาไปนานเลยนะครับ อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โออดเลยนะครับทุกคน อดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคได้แล้วนะครับ สองตัว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ได้มาแล้วนะครับ ปลาสองตัว ไป สามด้วย สาม โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แคมป์ไฟของเรานะครับ ห่างอยู่ไม่ตั้งเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอหมาป่านะครับ เดี๋ยวเราจะพกอันนี้ไปด้วย ถาดหินนะครับ เราจะเก็บมันไปไว้นะครับ ที่แคมป์ไฟของเรา ก็ถือว่ามันเป็นอุปกรณ์ดีนะครับ ไปไปไปเพิ่มไฟสอง ไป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  โอเคนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมว่าจะช่วยไปให้คนที่สองเลย เตาอุ่นที่จะกินไข่เตา นะ เดี๋ยว พี่อุนจิชอบกินไก่เตา พี่เป็นเจ้าชอบบนโอเล่ มันมาเก็บอะ ร้อยสิบสาม น่าจะซื้ออันนี้ได้ไหม โอเคซื้อได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เอเลี่ยนมาปะเนี่ย เอเลี่ยนมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็บินผ่านไปทางนู้น โอ้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คงว่าเห็นเอเลี่ยนมันอาจจะ มันอาจจะมียานเอเลี่ยนที่มันตกมาแล้วก็จะมีระเบิดมั้ง อ่าผมจะรู้ไปนิดนึงนะครับ แต่ผมไม่ได้ spoil นะ ผมไม่ได้สแปมหรือ spoil หรือ spoil อะไรเลย ผมบอกจริงๆ วันที่เจ็ดแล้วได้เวลาไปช่วยเด็กคนที่สองเพื่อจบคลิปนะครับ ไป โอเคนะครับ ภารกิจเราไม่สำเร็จนะครับ ใครอยากดูคลิปต่อก็ดูที่ อี พี สองเลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วครับ ผมจะ reset map แล้ว ผมจะไม่ save map แล้ว โอเค ผมจะ reset map แล้ว สำหรับวันนี้ก็ใครอยาก ใครอยากที่จะให้ผมเล่น อี พี สอง ถึง อี พี ที่สิบนะครับ คอมเมนต์บอกบอกใต้คลิปเลยนะครับ ผมจะช่วยเด็กให้ถึงสี่คนให้ได้นะครับ ถ้าผมช่วยไม่ได้ก็คือคลิปก็จะจบก่อนตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ถึง สี่ร้อย ด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ผมแต่งหน้าแล้ว